เหนื่อยกันใช่ไหมคะ จากการทำงานจากการประชุมนะคะ จากเรื่องวุ่นวายตลอดมาทั้งวัน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาฝึกโยคะฮิวกายฮีลใจกันนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนโยคะในวันนี้นะคะครูฝากกด subscribe กดกระดิ่งช่องเพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเรียนโยคะฟรีๆกับครูเชอรี่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ DNT CC Cream นะคะ ครีมที่ผลิตจากเกาหลีแต่ราคาไทยๆนะคะ ครูลองใช้แล้วบอกเลยว่าดีมากๆ เป็นครีมกันแดดที่มี SPF 35 นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากดอกพีโอนี่นะ คงความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเนี่ยถึง 72 ชั่วโมง แล้วก็เกลี่ยง่ายเนื้อเนียนนะคะ บอกเลยว่าสำหรับครูโยคะแล้ว love มากๆค่ะตัวนี้ เหตุที่ love เพราะว่าแค่ทาครีมกันแดด CC Cream ตัวนี้ ลงแป้งปัดแก้มทาปากปุ๊บปัดคิ้วจบเลยนะคะ ผิวกระจ่างใสฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยค่ะ ขอขอบคุณ CC Cream นะคะ DN3 ครีมกันแดด ผลิตจากเกาหลีแต่ราคาไทยไทยตัวนี้นะคะ ไปลองกันได้นะคะ แล้วก็ปิดมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อนะผ่าน LINE แอดของครูเชิญนะคะ มีของแถมพิเศษเป็นมาร์คให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูอยากให้ทุกคนนั่งสบายๆ ผ่อนคลาย แล้วมายืดเส้นยืดสายฮิวกายฮีลใจไปด้วยกันนะคะ สามารถที่จะเปิดเพลงนะคะ ผ่อนคลายสบายๆ เพลงสปานะคะ หรือว่าเพลงเสียงจากธรรมชาตินะ พร้อมกับการฝึกโยคะในคลิปนี้ไปด้วยกันก็ดีนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ใครอยากทิ้งตัวถึงบ้านแล้วปล่อยวางความวุ่นวายทั้งหมดนะ เข้ามาฝึกคลิปนี้กันค่ะ ฝึกได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ วันนี้เราจะนั่งนั่งนอนนอนสบายๆบนแมทเสื่อโยคะกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นั่งค่ะสมาธิสบายๆเลยนะคะ นั่งหลังตรงเอาไว้ ประสานมือไว้ด้านหน้าค่ะ คว่ำมือลงหายใจเข้าวาดมือขึ้นค่ะ ผลักแขนไปด้านหลังเยอะๆนะคะ หายใจออกวาดมือลง ประสานมือหายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกลงครั้งที่สอง หายใจเข้าวาดมือขึ้นค่ะ หายใจออกลง3หายใจเข้าวาดมือขึ้น ออกลง4อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกลง5วางมือขวาข้างตัวชูมือซ้ายหายใจเข้า หายใจออกงอแขนขวาเอ็นซ้ายตามมองด้านบน หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกเอ็นลงไปครั้งที่สอง หายใจเข้ายกขึ้น ออกลง3หายใจเข้าขึ้น หายใจออกไป4หายใจเข้า ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจออกลง5หายใจเข้าขึ้นค่ะ สลับข้างค่ะ วางมือซ้ายชูมือขวาหายใจเข้า ออกงอศอกซ้ายเอง1หายใจเข้าขึ้น ออกลง2ไปเข้า หายใจออก 3 หายใจเข้า ไป 4 หายใจเข้าขึ้นครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจออกไป 5 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ประสานมือไว้หลังศีรษะนะคะ ทำด้านข้างให้ดูนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกหนีบศอกโน้มศีรษะลงสบายค่ะ หายใจเข้านะคะ เปิดศอกยืดอกเงยหน้า หายใจออกหนีบศอกโน้มศีรษะลงหลังยังตรงอยู่นะคะ หายใจเข้าไป เปิดศอกยืดอกเงยหน้า หายใจออกค่ะ หนีบศอกโน้มศีรษะยืดคอ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะ เปิดศอกยืดอกเงยหน้า หายใจออกหนีบศอกโน้มศีรษะค่ะ ครั้งสุดท้าย หายใจเข้าไป โอเค หายใจออกวางมือลงคลายมือได้เลยค่ะ วางมือลงด้านหน้านะคะ หายใจเข้ายืดอกไว้ หายใจออกเดินมือไปค่ะ ยืดแผ่นหลังผ่อนคลายวางศอกลงวางศีรษะลง หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ไปเดินมือกลับขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ วาดมือไปด้านหลังวางมือเต็มฝ่ามือนะคะ ยืดอกขึ้นเยอะๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกทิ้งศีรษะไปด้านหลัง หายใจเข้ายกศีรษะกลับขึ้นมาค่ะ ออกคลายท่าเลย ปรับนั่งทับส้นเท้านะคะ มือวางข้างหัวเข่า หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ ยกเข่าขึ้นยืดแข้ง ยืดข้อเท้า หายใจเข้าวางลง หายใจออกไป ยืดสอง หายใจเข้าวางลง หายใจออกไป สาม หายใจเข้าวาง หายใจออก สี่ หายใจเข้าวางลงสุดท้ายค่ะ หายใจออก โอเค แล้ววางลง ไปท่าคลานค่ะ ข้อมือไหล่ตรงกัน เข่าสะโพกตรงกันนะคะ หายใจเข้า หย่อนท้องลงเหมือนมีขึ้นดึงสะดือเราลงพื้น ไหล่ยืดไว้ตามองตรงไปด้านหน้า หายใจออกไปโก่งหลังค่ะ โน้มศีรษะลงคางชิดอกไว้ หายใจเข้า หย่อนท้องลง ตามองตรง หายใจออกไปค่ะ โก่งหลัง ไปหายใจเข้าหย่อนท้องลง หายใจออกโค้งหลังครั้งที่3ไปเข้าหย่อนท้องลง หายใจออกไปโค้งหลัง 4หายใจเข้าหย่อนท้องลง หายใจออกไปโค้งหลัง 5มาเข้า หายใจออกไป 6หายใจเข้าหย่อนท้องลง หายใจออกไป 7หายใจเข้า หายใจออก 8หายใจเข้าหย่อนท้องลง หายใจออกโก่งหลัง เข้าสุดท้ายหายใจเข้า แล้วหายใจออกไป โอเคผ่อนคลายกระดูกสันหลังนะคะ พักชายโพสค่ะปลายเท้าชิดเข่าแยกนะสะโพกวางไว้ที่ส้นเท้าเดินมือไปด้านหน้าวางศอกลงวางศีรษะลงผ่อนคลาย ค้างไว้5 4 3 2แล้ว1โอเคยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งเหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ มาเหยียดขาขวาพับขาซ้ายค่ะ นั่งหลังให้ตรงอย่าลืมนะคะ ขยับก้นไปด้านหลังหายใจเข้าชูมือขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงไปมืออยู่แค่ไหนได้แค่นั้นเน้นขาตรงเอาไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลงไปครั้งที่สอง หายใจเข้าค่ะยกตัวขึ้น หายใจออกลงไปครั้งที่สาม หมายเข้า หายใจออกลงสี่ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกลงห้า แล้วค้างไว้5 4 3 2แล้ว1หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาแล้ววาดมือลงหายใจออกสลับข้างเหยียดซ้ายพับขวาค่ะ ถกก้นไปด้านหลังหลังตรงไว้หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกลง1หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลง2หายใจเข้าขึ้น หายใจออกไป3หายใจเข้า หายใจออกไป4 หายใจเข้าค่ะ สุดท้ายหายใจออกลง ค้างไว้ค่ะหายใจเข้าลึกออกยาว 5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกวาดมือลง ฝ่าเท้าประกบกันด้านหน้านะคะ ฝ่าเท้าประกบด้านหน้าเลย นั่งหลังให้ตรงเดี๋ยวครูทำด้านข้างให้ดูผ่อนคลายประสานมือหลังศีรษะหายใจเข้าลึก หายใจออกศอกซ้ายแตะเข่าซ้ายหนึ่ง หายใจเข้าขึ้น ออกขวาแตะขวาเปิดศอกซ้ายเยอะๆค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกศอกซ้ายแตะเข่าซ้ายเปิดขวาเยอะๆหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลงขวา หายใจเข้าขึ้นท่านี้นะคะช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังด้านข้างนะคะหายใจออกลง นั่งทำงานนานๆนะปวดหลังหายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกลง ไปหายใจเข้าขึ้นอีกสองรอบค่ะหายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น ออกลง รอบสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าขึ้น และหายใจออกลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะออกวาดมือลงได้เลย ยังนั่งอยู่ท่าเดิมนะคะเพื่อเป็นการยืดขาด้านในนะและยืดสะโพกด้วยนะคะวางมือซ้ายข้างลำตัวนะคะ ครูปรับตรงให้เพื่อเห็นชัดขึ้นเนาะนั่งหลังตรงไว้นะ วางมือซ้ายข้างตัวค่ะ มือขวาแตะศีรษะข้างซ้ายหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะเอนศีรษะไปซ้ายตัวไม่ต้องโยกตามนะคะตัวอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม เอนศีรษะอย่างเดียวเพื่อเป็นการยืดคอบ่าไหล่ของเราตรงนี้นะคะมือซ้ายติดพื้นไว้ ค้างไว้ค่ะ3 2 1หายใจเข้าขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะลงครั้งที่2หายใจเข้าปรับขึ้นมา หายใจออกลงครั้งสุดท้าย หายใจเข้าค่ะขึ้นมาสลับข้างค่ะวางมือขวาข้างตัวซ้ายแตะศีรษะข้างขวาหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะเอน หายใจเข้าค่ะขึ้น หายใจออกลง2หายใจเข้าขึ้น ครั้งสุดท้ายหายใจออก โอเคหายใจเข้ากลับมาค่ะทีนี้นะเราจะวางมือข้างตัวทั้งสองข้างเลยใครรู้สึกเมื่อยขาแล้วนะคะนั่งขัดสมาธิสบายได้นะ ใครไปต่อได้เอาฝ่าเท้าประกบเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ วางมือ ไว้ข้างตัวเหมือนเดิมนะคะนั่งหลังตรงไว้หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกเอนศีรษะไปขวา เอนไปให้สุดเท่าที่ไหวเนาะเมื่อสุดแล้วนะคะให้หันหน้าค่ะ ทั้งที่ยังเอนอยู่นะหันหน้าตามองเพดานค่ะบริหารกล้ามเนื้อดวงตานะคะจากการที่เราจ้องมือถือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เยอะๆนะคะ หมุนไปให้สุดค่ะเราจะรู้สึกตึงบริเวณศีรษะด้านข้างที่เยื้องไปทางหลังและหน้านิดนึงเนาะมันจะช่วยยืดได้ดีมากๆเลย ตามองเพดาน หายใจเข้านะคะกลับมาตรงกลางในขณะเอนและหายใจออกค่ะหมุนหน้าลง ให้เหมือนคางเราจะไปแตะไหล่ให้เหมือนคางชี้ไปที่ไหล่ขวาของเรานะ ค้างไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคกลับมาตรงกลางนะคะแล้วค่อยยกศีรษะกลับมาที่เดิม ทำสลับข้างกันนะคะเดี๋ยวเรากลับมาทำอีกรอบนะหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกเอนศีรษะค่ะไปทางซ้าย ยืดปลายให้ตึงหายใจเข้าลึกอีกทีหนึ่ง หายใจออกค่ะ หันหน้าขึ้นหาเพดานตามองไปที่เพดานค่ะ ค้างไว้ หายใจเข้านะคะกลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะก้มหน้าลงให้เหมือนคางจะไปชี้ที่ไหล่ซ้ายตามองไปที่ไหล่ซ้ายของเรา โอเคหายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วค่อยยกศีรษะกลับมาตั้งตรงเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะเป็นการคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเราทุกเส้นเลยถ้าเราเอนธรรมดาแบบนี้มันจะได้เส้นที่อยู่ตรงด้านข้างแต่ถ้าเราหมุนด้วยก้มเงยด้วยมันจะได้เส้น คอทางด้านหน้าที่เป็นทะแยงเฉียงเนาะที่ยึดกับไหปลาร้าตรงนี้ด้วยนะคะกับที่ยึดตรงสะบักมันก็จะช่วยยืดทุกเส้นเลยบริเวณคอบ่าของเรานะ มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกนะเอนศีรษะไปขวา หายใจเข้าลึกอีกทีหนึ่ง หายใจออกค่ะหันหน้าขึ้นหาเพดานตามองเพดานไว้ หายใจเข้า หายใจออกก้มหน้าลงให้เหมือนคาง ชี้ไปที่ไหล่ขวาตามองไปที่ไหล่ขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางแล้วหายใจออกค่ะ ศีรษะตั้งตรง มาหายใจเข้าลึก หายใจออกเอนศีรษะไปซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะหันหน้าหาเพดานตามองเพดานไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกก้มหน้าลงค่ะคางชี้ไปที่ไหล่ซ้ายตามองไหล่ซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ กลับมาตรงกลางแล้วค่อยยกศีรษะตั้งตรง โอเค ทีนี้นะคะวาดมือขวามาด้านหน้านะคะ มือซ้ายพับแขนขวาให้แนบตัวมาได้มากที่สุด หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกนะคะ หันศีรษะไปทางขวา ค้างไว้ค่ะ 3 2 และ 1 สลับค่ะ มาแขนซ้ายแนบมาข้างตัว เอ๊ะ มันจะโดนไหมนะ แขนซ้ายแนบมาข้างตัวนะคะ แขนขวาหนีบไว้ ให้แขนขวาดันแขนซ้ายมาให้แนบตัวมากที่สุด หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกค่ะ หันศีรษะไปทางซ้าย โอเค หายใจเข้าหันศีรษะกลับมาแล้วหายใจออกคลายได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมายืดเส้นด้านหน้านะคะ ใครชอบนอนตะแคงนะ เหมือนครู ท่านี้จะช่วยยืดเส้นที่เราเจ็บแขนเวลาเราตื่นขึ้นมาหลังจากที่เรานอนตะแคงทับแขนตัวเองไปนานๆนะคะ ก็คือการพนมมือด้านหลังนั่นเอง มาเดี๋ยวครูหันหลังให้ดูนะคะ มาพนมมือแบบนี้ ถ้าใครตึงมากๆนะคะ ไม่สามารถทำสองข้างพร้อมกันแบบนี้ได้นะ ครูแนะนำให้ทำทีละข้างนะคะ โดยการเหมือนพนมมือแบบนี้พับมาให้เยอะที่สุดแค่นี้เลยแล้วค้างไว้ ทำทีละข้างแบบนี้นะคะ แต่นี่เดี๋ยวครูจะทำสองข้างไปพร้อมกันนะ ใครไม่ไหวทำทีละข้างอย่างที่ครูบอกเราค้างนะคะ มา เราพนมมือก่อนโดยให้นิ้วก้อยนะคะ ฝั่งนิ้วก้อยสองมือนั้น ประกบติดชิดติดกันไว้ก่อนแบมือไว้ก่อนยังไม่ต้องพนมมือหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้านิดหนึ่ง และขยับมือขึ้นไปได้อีก แล้วยกตัวกลับขึ้นมาแล้วทีนี้เอาฝ่ามือประกบติดกันได้เลยค่ะ แบบนี้แล้วค้างไว้เลยหายใจเข้าลึก ออกยาวเราจะรู้สึกตึงมากๆนะคะ เขาครูเนาะชอบนอนตะแคงเหมือนกัน นอนทับแขนนะคะเส้นก็อาจจะยึดได้นะหายใจเข้าลึก ออกยาวเราจะค้างท่านี้ไว้สักนิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึก ออกยาว เวลาฮีลใจนะ อยู่กับลมหายใจนะคะอยู่กับการเคลื่อนไหวอยู่กับตัวเองในปัจจุบันที่กำลังทำอยู่ดีที่สุดมากๆนะคะ หายใจเข้าลึก ออกยาว โอเค และค่อยๆลดมือลงช้าๆนะคะเพื่อเป็นการคลาย ให้เลือดไหลเวียนสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะยืดเส้นบ่าไหล่สะบักต่อเนื่องนะคะหายใจเข้าชูมือซ้ายค่ะ หายใจออกนะคะให้มือขวา จับศอกซ้ายนะคะแล้วเอนไปทางขวาให้ได้มากที่สุดค่ะ ศีรษะตั้งตรงเอาไว้นะคะ แบบนี้เลยและค้างไว้หายใจเข้าลึกออกยาว3 2 1โอเคคลายมือขวาลงชูมือซ้ายตรงและวาดมือซ้ายลงค่ะให้เลือดเดิน สลับข้างค่ะชูมือซ้ายชูมือขวา ยืดไว้เยอะๆมือซ้ายจับศอกขวาแล้วเอนไปให้ได้มากที่สุดศีรษะตั้งตรงค้างไว้ค่ะหายใจเข้าลึก ออกยาว3 2โอเคหายใจเข้าค่ะวาดมือซ้ายลงชูขวาและค่อยวาดลงให้เลือดเดิน โอเค เราจะปรับตัวลงนอนเลยนะคะ มาค่ะ ปรับตัวลงนอน และกอดเข่าสองข้างเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกนะหายใจออกยกศีรษะขึ้นมาจรดเข่าค่ะ หายใจเข้าวางลง อีกครั้งหนึ่งเนาะหายใจออก หายใจเข้าวางค่ะและวางเท้าลงได้ค่ะเหยียดผ่อนคลายเลย เหยียดผ่อนคลายค่ะ เหยียดขาขวานะคะกอดขาซ้ายเอาไว้หายใจเข้าลึกออกยาว3 2แล้ว1มามือจับฝ่าเท้าค่ะ งอขาเอาไว้แบบนี้นะคะก็เป็นการยืดเส้นน่องด้านหลังเนาะหายใจเข้าลึก ออกยาว การผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะยิ่งเราผ่อนคลายเสร็จนะร่างกายมันจะรู้สึกเบาสบายนะคะสำหรับครูคือฮีลกายฮีลใจได้ดีที่สุดเลยตัวจากที่หนักๆนะมันจะรู้สึกเบาเลย โอเคค่ะคลายสลับข้างค่ะ เหยียดขาซ้ายกอดเข่าขวาไว้หายใจเข้าลึกออกยาว โอเคมือจับฝ่าเท้าค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเค ทีนี้เอาฝ่าเท้าซ้ายนะคะไว้บนเข่าขวา กอดขาขวาไว้แล้วพับลง หายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะใช้มือดึงขานะคะเข้ามาแนบตัว หายใจเข้าคลายออกไป หายใจออกกอดเข้ามาใกล้ตัวครั้งที่สอง หายใจเข้า หายใจออกกอดเข้ามาครั้งที่สาม หายใจเข้าค่ะ ออกกลับมาครั้งที่สี่ ใจเข้า หายใจออกกอดเข้ามาครั้งสุดท้ายแล้วค้างไว้นะคะหายใจเข้าลึกออกยาวไว้เลย5 4 3 2แล้ว1โอเคค่ะคลายได้เลยสลับข้างค่ะ ขวาไว้บนเข่าซ้าย มือไว้ใต้ข้อพับหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะมา1หายใจเข้าคลาย ออกกอดเข้ามา2หายใจเข้าคลาย ออกกอดเข้ามา3หายใจเข้า หายใจออก4ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกกอดเข้ามา แล้วค้างไว้ค่ะ5 4 3 2และ1โอเคคลายได้ โอเคเหยียดขาตรงไปเลยค่ะคว่ำมือไว้ข้างตัว ระดับหัวไหล่ ฝ่าเท้าซ้ายแตะบนเข่าขวาต้นขาขวาไว้นะหายใจเข้าลึกค่ะหายใจออกค่ะล้มเข่าไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกล้มไปครั้งที่สอง หายใจเข้ากลับมา หายใจออกครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่สี่ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกครั้งสุดท้ายค่ะ ค้างไว้เลย5 4 3 2และ1หายใจเข้ากลับมา โอเคคลายสลับข้างค่ะเหยียดขาซ้ายฝ่าเท้าขวาแตะต้นขาซ้ายหายใจเข้าลึก หายใจออกล้มเข่าไปทางซ้าย1หายใจเข้าขึ้น หายใจออกไปทางขวาซ้าย2หายใจเข้าขึ้น หายใจออกไป3หายใจเข้า หายใจออก4หายใจเข้า ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจออกไป5ค้างไว้เลย5 4 3 2โอเค วาดมือขวามาเลยค่ะปรับท่านอนตะแคงนะคะเดี๋ยวเราเตรียมตัวลุกขึ้นนั่งปรับความดันสักครู่หนึ่งก่อนในท่านอนตะแคงนะคะ มาแล้วค่อยพยุงตัวกลับขึ้นมานั่งท่าขัดสมาธิค่ะ โอเคหายใจเข้าวาดมือขึ้นค่ะ เหนือศีรษะประกบฝ่ามือหายใจออกลดมือลง หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกลง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะจะมีความสุขจากการฝึกโยคะนะคะเป็นคลิปฮีลกายฮีลใจเบาสบายพร้อมทิ้งตัวบางคนสามารถที่จะกลับจากที่ทำงานอาบน้ำเตรียมตัวนอนนะคะแล้วก็ดูคลิปนี้ฝึกเสร็จแล้วนอนได้เลยเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะสำหรับครูแล้วเมื่อเหนื่อยข้างนอกนะคะแล้วรู้สึกร่างกายมันหนักเหลือเกินเนี่ยกลับมานะครูก็จะทำแบบนี้เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงเครียดมาตลอดทั้งวันนะคะพอเส้นคลายเลือดเดินดีนะมันก็จะรู้สึกเบาสบายพร้อมหลับเลยนะคะหวังว่า ครูนะคะจะได้อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนทุกคนนะ ในการที่จะฮีลกายฮีลใจนะคะขอให้ทุกคนนะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะสำคัญนะคะอย่างที่ครูบอกค่ะการฮีลใจที่ดีที่สุดคือการกลับมารักตัวเองนะคะดูแลตัวเองอยู่กับลมหายใจของตัวเองและก็อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เพราะฉะนั้นสำหรับครูแล้วนะคะโยคะ เป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับการฮีลใจของครูมากๆนะคะเพราะเราจะได้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็รักตัวเองด้วยอย่าลืมนะคะสุดท้ายนะคะ ฝากครีมกันแดด DN3CC Cream ผลิตจากเกาหลีราคาไทยๆตัวนี้นะคะหน้าฉ่ำวาวเนียนเรียบกระจ่างใสนะคะพร้อมออกไปสู้แดดในตอนเช้าแล้วกลับมาฝึกโยคะในตอนเย็นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนจากกันอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กระดิ่งเตือนเป็นกำลังใจให้ครูนะคะแล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องนะคะโดยการกด Super Thanks หัวใจด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย